มาแล้วมาแล้วผาชนะได ชนะสิ่งใดๆทั้งปวง โอ้โห ทางขึ้นมาคดเคี้ยวแถมต้องมาเดินต่ออีกประมาณเกือบกิโลนะคะ สู้สุดใจเลยค่ะ สู้ไม่สู้ <laughs> สู้ไม่สู้ <laughs> ยิ่งกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ ยิ่งกว่าลงน้ำตก ห้วยหลวงอีกนะคะ โอ้โห เรามีเวลาอีก1 ชั่วโมงในการที่จะขับรถกลับลงไปนะคะ ซึ่งทางลงนั้นคดเคี้ยวประมาณ1,000 โค้งนะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ และเรามีเวลาในการขึ้นมาแล้วก็ลงไป เหลือเวลาลงไปอีกกับเวลาที่เราจะถ่ายรูปหรือว่าชมบรรยากาศนี้แค่1 ชั่วโมงนะคะ เจ้าหน้าที่ให้เวลาเราแค่5:30นะคะ เราจะต้องกลับลงไปถึงนะ ตรงที่มีด่านกั้นนะคะ แต่ตอนนี้คือเหนื่อยมากค่ะ ลมก็ไม่ได้เอาติดมาด้วยอ่ะ อีกถึง100 เมตรไหมคะ หรือเกินนั้น ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้เราต้องวิ่งแล้วนะคะ เพราะว่าฝนก็จะมาแล้วค่ะ หัวมืดมากเลย หัวไม่ได้เอาร่มมาให้ไม่ให้เจี๊ยบเลยอ่ะ ตอนนี้เราต้องวิ่งแล้วนะคะ มันเป็นการทัวร์ที่แบบว่า โอ้โห สุดๆเลยนะคะ ถึงแล้ว เห็นแล้วค่ะ โอ้
เห็นคืออะไร
เห็นแล้วนะคะ ผาชนะได เห็นตะวันก่อนใครในสยามเฮ้ เราคือผู้พิชิตนะคะ คุณคือผู้พิชิตค่ะ ผู้พิชิตผาชนะได เห็นตะวันก่อนใครในสยามภายในเวลา ไปกับ แค่ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะคะ เรามาถึงแล้วค่ะ ผาชนะได ผาชนะไดค่ะ โอ้โห เรามาถึงแล้วค่ะ ผาชนะได ไม่ไหวบอกไหวนะคะ โอเคค่ะ